สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มรายวิชาในการสอบเข้ามายังระบบ Exam นะครับว่ามีวิธีการยังไงนะหลังจากที่อาจารย์ล็อกอินเข้ามายังระบบแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้า home ของระบบนะครับ หากอาจารย์ต้องการที่จะเพิ่มรายวิชาในการสอบเข้ามายังระบบนะครับ ให้อาจารย์คลิกที่ปุ่มเพิ่มรายวิชานะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าในการเพิ่มรายวิชานะครับ ซึ่งจะมีข้อมูลต่างๆ ที่อาจารย์จะต้องกรอกลงไปนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นชื่อวิชานะครับ วันเวลาที่สอบนะครับ ให้อาจารย์เลือกไปที่ไม่กำหนดนะครับ จุดนี้สำคัญนะครับนะทั้งอาจารย์ใหม่และอาจารย์เก่าเลยนะครับ ให้เลือกไปที่ไม่กำหนดนะครับ เช็คไปที่ไม่กำหนด เพราะว่าอะไรนะครับ จุดนี้แผนกสารสนเทศจะเป็นคนจัดการเปิดปิดรายวิชาในการสอบเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ระบบเป็นตัวกำหนดนะครับ ให้อาจารย์เลือกไปที่ไม่กำหนดนะครับนะต่อมาเป็นระบบใหม่ที่อัปเกรดเข้ามานะครับ ก็คือการเปิดให้สอบสำหรับแผนกไหนนะครับ ในจุดนี้อาจารย์จะต้องติ๊กเลือกด้วยนะครับ อาจารย์สอนแผนกไหนบ้างนะครับ ในวิชานี้นะครับ อาจารย์จะต้องติ๊กเลือกนะ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตละกันนะครับ สมมุติว่าผมสอนวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็พิมพ์ชื่อวิชาลงไปนะครับ คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับผมจะวรรคหนึ่งทีนะครับ วิชานี้ผมสอนนักศึกษาระดับไหนนะครับ ปวช หรือว่า ปวส นะครับ ผมก็จะกรอกลงไปนะครับ ผมสอน ปวช ผมก็จะพิมพ์ ปวช จุดนะครับ ต่อมานะครับหลังจุดนะครับจะเป็นชั้นปีนะแน่นอนว่าวิชาหนึ่งนะครับ เราก็สอนแค่หนึ่งชั้นปีอยู่แล้วนะครับ ผมสอนปีสองนะครับ ผมก็จะพิมพ์เลขสองลงไปนะครับ คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ ปวช สอง นะครับ แค่นี้นะครับในจุดนี้เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์รหัสวิชาลงไปนะครับ หรือว่าชื่ออาจารย์ลงไปนะครับ ผมจะสนใจแค่ ปวช สอง นะครับ วิชาอะไรเท่านั้นนะครับ ผมจะสนใจอยู่แค่นี้นะครับ จะทำให้การเปิดปิดรายวิชานั้นทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ค้นหาวิชาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อยากให้อาจารย์ใส่ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ข้อมูลอื่นๆไม่จำเป็นไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต่อมาวันเวลาที่จะสอบนะครับ ให้อาจารย์เลือกไปที่ไม่กำหนดนะครับนะเลือกไปที่ไม่กำหนดนะครับ ไม่ต้องไปกำหนดเวลาในการสอบนะครับ ให้อาจารย์ติ๊กมาที่ไม่กำหนดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วิชานี้เปิดสอบสำหรับแผนกไหนนะครับ ถ้าอาจารย์สอนแค่หนึ่งแผนกอาจารย์ก็คลิกที่แผนกนั้นๆก็พอนะครับ สมมุติว่าผมสอนวิชานี้แค่แผนกคอมนะครับ ผมก็ติ๊กแผนกคอมอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์สอนไปสามแผนกนะครับสอนช่างยนต์สอนไฟฟ้าด้วยนะครับอาจารย์ก็ติ๊กช่างยนต์ติ๊กไฟฟ้าหากอาจารย์สอนทั้งหมดเลยนะครับสอนทุกแผนกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์สามัญนะครับที่จะสอนทุกแผนกเลยนะครับถ้าอาจารย์สอนทุกแผนกนะครับในวิชานั้นๆอาจารย์ก็ติ๊กเลือกทั้งหมดนะครับจุดนี้สำคัญนะครับถ้าอาจารย์ไม่ติ๊กเลือกแผนกในการสอบนะครับ นักศึกษาจะไม่เห็นวิชานี้ของอาจารย์นะครับนักศึกษาจะไม่สามารถสอบได้นะครับดังนั้นแล้วจุดนี้สำคัญมากนะครับ อาจารย์จะต้องเลือกด้วยว่าวิชานี้ที่อาจารย์สร้างขึ้นนั้นอาจารย์เปิดให้แผนกไหนสอบ นะครับ โอเคผมสอบแค่แผนกคอมนะครับผมก็จะ ติ๊กแค่คอมนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับ ข้อมูลใส่ตามนี้นะครับนะ ได้ข้อมูลตามนี้แล้วกดตกลงนะครับ นี่การดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ นะ ถ้าอาจารย์จะกลับไปที่หน้า Home นะครับอาจารย์ก็กดที่ปุ่มหน้าหลักเห็นไหมครับ อ่าคลิกไปนะครับอาจารย์ก็จะ กลับมายังหน้า Home อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะมีรายวิชาที่อาจารย์สร้างปรากฏขึ้นนะครับคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ปวชสองเห็นไหมครับ กำหนดทำข้อสอบไม่ระบุนะครับเปิดให้สอบสำหรับแผนกคอมพิวเตอร์เท่านั้นเห็นไหมครับ นักศึกษาแผนกคอมพิวเตอร์ก็จะเห็นวิชานี้นะครับแผนกอื่นจะไม่เห็น นะครับ เป็นระบบในการคัดกรองแผนกในการสอบนะครับนักศึกษาจะได้ไม่สอบมั่วต่อมานะครับหากอาจารย์ต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลนะครับในรายวิชานี้สมมุติว่าอาจารย์พิมพ์ชื่อวิชาผิดนะครับหรือ กำหนดเปิดสอบสำหรับแผนกผิดนะครับอาจารย์จะแก้ไขข้อมูลในจุดนี้ยังไงนะครับ ให้อาจารย์สนใจที่ปุ่มสีแดงเห็นไหมครับ ลบ ขีดทับแก้ไขเห็นไหมครับปุ่มนี้นะครับปุ่มสีแดงนี้นะครับ คลิกหนึ่งที่นะครับ อาจารย์ก็จะเข้ามายังหน้าในการแก้ไขรายวิชาซึ่งในจุดนี้อาจารย์ก็สามารถที่จะแก้ไขชื่อวิชาได้เลยนะครับหรือว่าแก้ไขข้อมูลอื่นๆได้นะครับสมมุติว่าผมสอนปวช สองทับหนึ่งนะครับผมอยากแก้เป็นปวชสองทับหนึ่งนะครับผมก็พิมพ์ทับลงไปเลขหนึ่งนี่ผมแก้ไขนะครับ และที่สำคัญนะครับอาจารย์จะต้องกำหนดข้อมูลพวกนี้ใหม่นะครับวันเวลาที่สอบอาจารย์จะต้องกำหนดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ ต้องติ๊กเป็นไม่กำหนดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดสอบสำหรับแผนกนะครับสมมุติว่าอาจารย์มีการสอนแผนกอื่นด้วยนะครับอาจารย์ก็ติ๊ก สมมุติว่าผมติ๊กคอมอยู่แล้วเนาะนะครับแล้วก็ผมไปสอนบัญชีด้วยนะครับในรายวิชานี้นะครับผมก็ติ๊กที่บัญชี นะครับแล้วผมกดแก้ไขนะครับ ข้อมูลดังกล่าวนี้ก็จะได้รับการแก้ไขนะครับเมื่ออาจารย์กลับไปที่หน้าหลักนะครับอาจารย์ก็จะเห็นข้อมูลรายวิชานั้นเปลี่ยนไปนะครับเห็นไหมครับปวชสองทับหนึ่งนะครับเราแก้ไขมาเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมถึงการเปิดสอบสำหรับแผนกนั้นนะครับมีแผนกบัญชีเพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับ เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ในจุดนี้เลย นะครับ สมมติว่าวิชานี้อาจารย์สร้างผิดนะครับ อาจารย์ต้องการที่จะลบรายวิชานี้ทิ้งไปนะครับ เหมือนเดิมครับอาจารย์ก็กดที่ปุ่มสีแดงนะครับ ลบทับแก้ไขรายวิชานะครับจากนั้นอาจารย์กดที่ปุ่มลบรายวิชานี้นะครับ เขาก็จะมี message box แจ้งขึ้นมาว่าอาจารย์ต้องการที่จะดำเนินการใช่หรือไม่นะครับหากอาจารย์ต้องการจะลบอาจารย์ก็คลิกที่ใช่ฉันต้องการนะครับนะหากอาจารย์ไม่ต้องการลบอาจารย์ก็กดยกเลิกไปนะครับแค่นี้นะครับ และนี่ก็คือวิธีในการสร้างรายวิชาแก้ไขรายวิชาและการลบรายวิชาครับ